แต่งรถแบบผ่อนปาเจโร่คันนี้จัดแล้ว คันนี้ก็เลยจัดไปหลายอย่าง กล่องพ่วง remap อุด EGR ล้างคอยดี คันเร่งไฟฟ้าวัด boost กรองอากาศท่อไอเสีย กล่อง Insight กล่องโซล่า เสียงวัด boost หรือเสียงท่อวะเนี่ย แล้วอย่าบอกนะท่ออินเตอร์แตกนี่โคตรเหี้ยเลยนะ ให้มันเอาประแจมาดิตอนไหนอ่ะ
นี่ไง
นั่นน่ะนั่นน่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมไม่ขันใส่เข้าไป อยากให้มันรู้ว่าเฮ้ยคนละเอียดรอบคอบกว่านี้ควันพอไหม
โอ้
อุ้ยเหี้ยพอพอพอเบาเบามอไซค์อุ้ยแรงชิบหายเลยว่ะ เบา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 พอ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 
โอเคนะ โอเคกว่าเดิมเยอะพี่
แต่งรถแบบผ่อนปาเจโร่คันนี้จัดแล้ว สวัสดีครับ อยู่อ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้พามาดูปาเจโร่ครับ คันนี้มาจากภูเก็ตนะฮะ ก็ผ่อนยังไงคือพี่เขาเหมือนแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้แต่งรถแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ทำนู่นทำนี่อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะคอยส่งมา ตึ๊บปุ๊บเหมือนอารมณ์เขาทักมาปรึกษาแอดมินก่อนว่าทำได้ไหมทำได้ จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็คุยราคากันเรียบร้อยปุ๊บเขาก็บอกว่าสามารถโอนเงินไปฝากไว้ก่อนได้ไหมประมาณว่าเหมือนอย่างที่บอกอ่ะคือแบ่งปุ๊บแล้วก็ส่วนนี้แต่งรถได้เขาก็แบ่งมาไว้ ก็โอนมา 3 4 5 ครั้งจนครบ แล้วก็เลยเอารถขึ้นมาแต่ง ไม่ใช่ผ่อนแบบว่าแต่งเสร็จแล้วผ่อนนะอันนั้นยังไม่มีบริการนั้นนะไอ้รูดบัตรก็ยังไม่มีนะ เดี๋ยวต้องรออนาคตค่อยว่ากัน ก็สรุปคันนี้ก็เลยจัดไปหลายอย่างกล่อง remap ล้างคอยดีอุด
อ่า
EGR กรองอากาศท่อไอเสียท่อแทนเพิ่งใส่ไปหมด
เพราะอะไร
ก็เดี๋ยวจะพาไปจูนกันช่วงนี้ปาเจโร่มาบ่อยนะ เมื่อวานก่อนก็เพิ่งรีวิวไป 2-3 คันนะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูแล้วกันว่าเฮ้ยมีคันเร่งไฟฟ้าด้วยพี่รู้จักคันเร่งไฟฟ้าด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็นี่อีกไอตัวเช็คโค้ดอีกต่างหาก
อ๋ออินไซด์
คือก็เยอะโอวัด boost ด้วยวัด boost ด้วย ข้างในห้องเครื่องนี้ก็จะมีกรองอากาศกรองโซล่าล้างคอยดี EGR ประมาณนี้ ข้างในก็จะมีกล่องพ่วง remap คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ตัวเช็คโค้ด ของพี่เขาเป็น 2.4 ตัวท็อปเลยนะ 4x4 ใช่ป่ะ แต่ว่ายังเป็นโฉมตัวประมาณปีเก่าๆอยู่อะโอเคฮะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้ามีอะไรก็บอกอีกนะจะได้ จัดอีก มึงก็ตอบไปเหมือนที่กูตอบไปว่า
ก็จริงๆแล้ว step รถเดิมเริ่มต้นเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วเหลือๆแล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปลองจูนกันเลยดีกว่าไอ้ปิด ไปเดี๋ยวเราไปจูนกัน เฮ้ย อันนี้เหมือนฟอร์ดเลยเนี่ยฟอร์ดจะเขียนว่า Everest Wildtrak อะไรพวกนี้ อันนี้เขียน Pajero Sport ไปเดี๋ยวเราไปจูนกันเลยดีกว่า ทบทวนกันอีกทีนึงนะครับ กล่องพ่วง remap อุด EGR ล้างคอไอดีคันเร่งไฟฟ้าวัด boost กรองอากาศท่อไอเสีย โอเคฮะ แล้วก็กล่อง Insight กล่องโซล่าครับ ประมาณนี้ เสียดายครับที่ ท่อแทนอินเตอร์หมด ต้องขอโทษพี่เขาด้วยนะครับมาไกลจากภูเก็ตแต่ท่อไอเสียอะไรพวกนี้จัดไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วพอดีมันฉุกละหุกนิดนึงครับเราก็ไม่ทันได้ดูสต็อกของเรายังไม่เรียบร้อยดีต้อง บอกกันตรงๆเลย ก็เดี๋ยวอนาคตมันจะเฟี้ยวฟ้าวกว่านี้แน่นอน จริงๆจะสั่งก็สั่งให้ทันแหละแต่ว่า คุณภาพมันไม่เหมือนกับที่ใช้ปัจจุบันของฝั่งมึงนี่หว่าพี่เขาก็จะทำเพิ่มอย่างเดียวเลยขนาดนี่ก็หลายตังค์แล้วเนี่ย
30,000 20-30,000แล้ว
30,000 กว่าปะ
เออใช่
เพราะว่ากล่องแมปก็10,000 กว่าแล้วอะคันเร่งอีกตัวแพงด้วยปะ
ใช่ น่าใช่ใช่
คันเร่งตัวแพงอีก
ท้องเสียอีก
กล่อง remap คันเร่งเนี่ยแม่งจะล่อ20,000แล้วอะ แล้วก็ท่อไอเสียอีก 9,500 10,000อะ
ใช่20,000 กว่าแล้ว
30,000 แล้วแล้วก็ไหนจะวัด boost อะไรอีก
อ่า
เบ็ดเสร็จแล้วก็เลยเบ็ดเสร็จแล้วก็3 กว่า อ่ะลองเหยียบไปหน่อย เสียงวัด
บูท10
boost หรือเสียงท่อวะเนี่ย
ท่ออินเตอร์แตะรั่วหรือเปล่า boost ขึ้น10 ปอนด์เลย
ล่ออย่าบอกนะท่ออินเตอร์แตกนี่โคตรเหี้ยเลยนะ
ถ้างั้นเราต้องกลับรถไปก่อน
โทรหาทอบ ให้มันเอาประแจมานี้น่าจะไม่ได้ขันท่ออินเตอร์หรือเปล่าเสียงลมมันรั่วตลอดเลยเนี่ย มันขันออกจะเปลี่ยนแล้วไม่ได้เปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าท่ออินเตอร์เขาแตกมา ต้องดูนะฮะต้องดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าปกติทุกคันเราจะต้องมาลองขับลอง จูน
อืม
ถ้าไม่ใช่กล่องพ่วงก็ต้องมีช่างมาลอง test แล้วก็มากับลูกค้าด้วยเราก็จะเช็คความเรียบร้อยตอนกลับไปก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่ง ตอนไหนอ่ะ
ชั้นล่างได้ถอดอยู่ป่ะ นี่ไง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เบอร์ 7
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้ถอด
ใครถอดต้าใครถอด
อันนี้ใครถอดไว้
ใครถอดต้า
อันที่ว่าสีท่อแทนเหรอผมถอดพี่
ถอดทำไม
ถอด
ไปเอาเบอร์ 7
ว่าจะเปลี่ยนท่อแทนไงพี่
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ
ท่อแทนยังไม่มา
เพราะของหมดพี่
ทำไมไม่ขันใส่เข้าไป
ท่อแทน
ไปเอาเบอร์7มา
เบอร์7ว่ะโอเคพี่
น้อยมากว่ะ
โอเค ฮะ
เบอร์เดียวไปไหนมาก
มันเป็นเบอร์7นี่ สองข้างเลยนี่หว่า ผมไม่รู้ผมไม่ได้ถอดไง
ฝั่งนู้นด้วยป่ะเช็คฝั่งนู้นด้วยป่ะ
ฝั่งนู้นผมขันไปแล้ว
เห็นปะกูเดาไว้ไม่มีผิดกูบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วบอกว่ามันน่าจะถอดเปลี่ยนท่อแทนแล้วก็ไม่ได้ขัน ถอดไว้เตรียมจะเปลี่ยนรอไว้แล้วท่อแทนก็ไม่มีของมันก็เลย ทำแต่ฝั่งนู้นล้างคอยดงคอยดีแล้วเช็คแต่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่เช็คเนี่ย โอเคนะฮะก็เดี๋ยวน้องกำลังขันนะครับตอนแรกจริงๆเราเข้าไปขันที่อู่ได้แต่ว่า เป็นการฝึกเพราะว่าผมอยากให้มันเข็ดไงอยากให้มันรู้ว่าเฮ้ย ควรละเอียดรอบคอบกว่านี้
อืมไม่ใช่
ก็เดี๋ยวกำลังจะรับทีมงานเพิ่มเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอู่ใหม่เนี่ยผมต้องฟอร์มทีมไว้แล้วก็ให้ช่างเพียงพอต่อลูกค้า1คนต่อ1คันไปเลยจบคันต่อไปจบคันต่อไปอะไรแบบนี้ เพราะตอนนี้ บางคันทำเยอะก็ใช้ เด็กฝึกงานช่วยด้วยแต่ว่า หัวหน้าช่างก็ต้องตรวจสอบทุกคันอะไรแบบนี้ตอนนี้ที่ทำอยู่นะ น้องๆฝึกงานก็จะทำ กระป๋องท้ายรางนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีหัวหน้าช่างคอยตรวจสอบอะไรแบบนี้ ก็จะลดความผิดพลาดลงไปได้เยอะเยอะมาก ก็เพราะตอนนี้ผมมาเน้นเรื่องหลังการขายเราจะทำหลังการขายให้ดีหนึ่งเราต้องไม่มี เขาเรียกว่าอะไรความผิดพลาดเยอะถ้าเราผิดพลาดเยอะหลังการขายเราก็จะเหนื่อยถูกไหม เช็คให้เรียบร้อยครับเช็คให้เรียบร้อย โอเคฮะเดี๋ยวขันเสร็จก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปจูนกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนขันเสร็จ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจูนกันแล้วเดี๋ยวเราดูรถเดิมๆ standard ก่อนแบบยังไม่จูนก่อนว่า มันวิ่ง ประมาณไหน อันนี้คือยังไม่จูนนะ แต่ว่ามี remap ปลดละจูนเกียร์นู่นนี่นั่นนิดหน่อยแล้วก็ปลดความเร็วปลด torque ต่างๆถ้าคันไหนวิ่งแล้วเอ้ยความเร็วค้างรอบไม่ขึ้นเลยบอกครับจัดการให้หรือคันไหนที่มีอาการอะไรแบบนี้ทักมาถามถ่ายคลิปมาดูในไลน์ได้เลยครับเพราะว่าตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เปลี่ยนระบบใหม่ผมให้ลูกค้าทุกคน add ไลน์หมดแล้วก็ ผมเปลี่ยนข้อมูลลูกค้าหมดมีอะไรทักมาสอบถามในไลน์ได้ตลอดเลยไม่ต้องห่วงนะเหยียบไป
รถเดิมก็ยังชั่วหน่อย
โหเท่าไหร่
ประมาณ21
พอ แต่พอรถเดิมมีท่อมีกรองอากาศเปลี่ยนกรองโซล่าทำแล้วมันก็วิ่งดีนะ
ใช่ลื่นขึ้นเลย
วันนั้นที่2คันนะอืดกว่านี้อีก
ใช่
เนี่ยคันนี้เขาจัดเนี่ยจัดเซตเนี้ยไม่ต้องจูนแม่งแรงแล้วอะคิดดูแล้วกันก็แนะนำครับแนะนำประมาณนี้เลยคือมันถามว่าเป็นเงินจำนวนเยอะไหมสำหรับบางคนก็ว่าเยอะนะ แต่ว่าผมมองงี้อันนี้คือไม่ได้ป้ายยานะผมมองแบบมุมแบบคือรถราคาล้านกว่า
อืม
กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะใช้คำว่าแต่งอย่างเดียวก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเสริมอ่ะ
บำรุงอ่า
เสริมเข้าไปเนี่ย30,000 กว่าบาท มันไม่ได้แพงเลยในราคารถเนี่ยแม่งเท่ากับว่า มันเอาง่ายๆ30,000 กว่าบาทมันสามารถทำให้ไอ้ล้านกว่าบาทเนี่ยมันขับดีขึ้นขับสบายขึ้นอะไรแบบนี้นึกออกไหมมันก็ ควรค่าแก่การเสียไปเหมือนอารมณ์บ้านอะมึงซื้อบ้าน3 ล้าน ถ้ามึงไม่ซื้อที่นอน 5,000 มึงก็นอนไม่ได้ ถ้ามึงไม่ซื้อที่นอน 10,000 มึงก็นอนไม่ได้ ถ้ามึงไม่ซื้อตู้เย็น 3,000 มึงก็ไม่มีสามารถแช่อะไรในตู้เย็นได้
อืม
รถมันก็คล้ายๆกับบ้าน เราซื้อมาเพื่อบ้านพักอาศัยรถนำพาเราไป แต่บ้านเราจะพักอาศัยให้มันสบายเนี่ยเราก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกตู้เย็นโทรทัศน์เกม
อืม
เครื่องครัวกระทะตะหลิว
แอร์อะไรพวกนี้
แอร์เพิ่มความสบายไป มันก็อารมณ์เดียวกับรถรถมันไม่ได้อยู่กับที่ ถ้ามันอยู่กับที่จอดอยู่เฉยๆเนี่ยมึงใส่เลยพ่วงห้องน้ำทำนู่นทำนี่แต่นี่รถมันขับไปเรื่อยๆมันเดินหน้าไปเรื่อยๆเราก็ต้องเพิ่มสมรรถนะมัน แล้วรถมันใช้งานไปทุกวันมันก็เสื่อมมันเหมือนกับบ้านบ้านเนี่ยใช้ไปพวกอาสีซีดไอ้เหี้ยลอกทาโป๊ขัดพ่นไอ้ทาสีใหม่ นั่นก็คือการดูแลบ้าน
อืม
รถก็เหมือนกันสีก็ต้องทำอะไรก็ต้องทำแต่สิ่งที่มันเดินหน้าตลอดนั่นก็คือเครื่องยนต์รถ รอบอะไรพวกนี้มันต้องขับเคลื่อนตลอดมันต้องใช้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจูนโหมดหนึ่งกันเลยดีกว่า ท่อไม่ดังนะอันนี้ท่อไม่ดังเงียบๆเลย เหยียบไป
ก็คนละเรื่อง
มีควันไหม
ไม่มีควันเลยวนประมาณ22
วุฒ
23
โอเคโอ้โหแม่งโคตรแรงเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย ผมขออภัยปาเจโร่คันไหนที่มาจูนกับผมไปแล้ว รีบมาขยับเลยครับแม่งคนละคันเลยคนละ feel เลย
ใช่ ใช่บนรถ
ไม่ต้องถามนะว่าปาเจโร่คันนี้เครื่องอะไรคือปาเจโร่เนี่ยมา 2.4 หมด
ใช่ไม่ท็อปหรือไม่ท็อป2.4
แล้วเนี่ยขับ4หนักๆด้วย
อืม
แล้วคิดสภาพถ้าเป็น ตัวขับ2ยังไงก็เบากว่านี้ขับสบายกว่านี้ แรงกว่านี้แน่นอน
ใช่
ท่อกล่องแมป
อืม
กระป๋องเดิมนะเพราะว่าเมื่อวานก่อนมีคันนึงมาจากต่างจังหวัดเปลี่ยนกระป๋องมาโบขาดต้องมาเปลี่ยนโบที่เราแต่ไม่ได้จูนให้นะเขาก็กลับไปจูนเองเราเปลี่ยนโบให้เฉยๆเดี๋ยวดูโหมด2ไป
ใช่ อืม อืม
โอ้
หมวดสองก็คนละเรื่องความโปรยโปรย
ควันพอไหม
โอ้
อุ้ยเฮียพอเบาเบามอไซค์
พอแล้ว
อุ้ยแรงชิบหายเลยว่ะ
<laughs> เหมาะ
ไอ้เฮียคันเร่งไฟฟ้ายังไม่ได้เปิดนะเนี่ย
เหมาะกับ SUV เลย
ไอ้เฮียโคตรแรงเลยอะ
ใช่ มึงเดิน
แม่งแรงแบบแรงเลยอะเดี๋ยวให้เจ้าของขึ้นแล้วเราไม่ต้องเปิดกล่องเลย
อ่า
ปิดกล่องก่อนเลยเพราะว่าผมมั่นใจว่าเซ็ตที่ใส่ไปเนี่ยแม่งวิ่งดีตั้งแต่ปิดกล่องแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าลูกค้าจะรู้สึกประมาณไหน แต่บอกเลยแม่งเฟี้ยวแม่งเฟี้ยวผมนั่งแล้วผมยังว่าแรงกว่าคันอื่นเลยอะ
อืม
เพราะว่าของมันครบไงเขาเล่นครบทุกอย่างเลย
อืม
มันทำได้มากกว่านี้อีกเปลี่ยนโบหัวฉีดปั๊มเพิ่มแต่ไม่เอาเราเอาที่มันไม่ได้
อืม
ไปยุ่งกับเครื่องยนต์เยอะ
น่าใช่
แต่ถ้าทำแบบนั้นก็ทำได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเพราะรถเก๋งก็ใช้อยู่
ใช่
ก็ตอนนี้เราวิ่งทดสอบกันวิ่งยาวๆก็เป็นพันๆโลแล้วก็ปกติขึ้นคงขึ้นเขาที่อะไร
อืม
Okay.
กำลังดีควันไม่ดำด้วย
ไม่ได้ไม่มีแทบไม่มีเลย
ก็คิดเอาว่าคันนี้แรงแค่ไหนรถเก๋งแรงกว่า ขิงปะล่ะขิงปะล่ะ
ดูรถหลังให้หน่อยอาม
มากับแฟน3คนเหรอพี่ อ๋อ2คน2คน
<laughs> ถาม
บางคนก็ลูกค้ามีนะแฟน2คนเหรอพี่ นี่แล้วเอามาหมดเลยอ่ะ ตรงไปเลยพี่ พี่ลองเหยียบดูนิดนึงตรงนี้เหยียบได้นิดนึง ลองดูว่ามันต่างจากเดิมไหมตอนหรือว่าตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่อะไรเนี้ยบอกกันตรงๆนะ ลองเหยียบหน่อยปื๊ด นี่เขาเหยียบแล้วพี่เขาเหยียบแล้ว
เหมือน เหมือนเล่นเลนเนี่ย
นี่พี่เขาเหยียบเต็มที่แล้ว
ระวังเกาะกลางพี่
โอ้โห
สายมาหน่อยสายมาหน่อย
ครับ
ลองเหยียบเต็มหน่อยพี่สุดเลย พอแล้วพี่ระวังโค้ง เอาความรู้สึกตรงๆพี่ตรงนี้เป็นยังไงอย่าโกหกกันเหมือนเดิมบอกเหมือนเดิมดีขึ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์บอกแบบนั้นเลยนะไม่ต้อง
เออ ดีขึ้นเยอะเลยครับ ผมว่าดีขึ้นเยอะนะ จาก
กี่เปอร์เซ็นต์สมมติ 100% ให้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
70ได้ครับ
70% ก็คือดีขึ้นประมาณ 60-70% โดยประมาณ
ก็คือ60-70นี่แหละก็คือโอเคอยู่ครับ
ก็คือดีขึ้นเห็นชัดอยู่
เห็นชัดอยู่ครับ
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่มีผิดผมนี่ไม่ได้แอคนะนี่ พูดเฉยนี่ผมยังไม่ได้เปิดกล่องนะพี่
คือแต่รอบมันเหมือนจะมาไวกว่าเดิม
มาไว
ตรงไปพี่แล้วเสียงท่อดังไหมพี่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะพี่
ครับ
เดี๋ยวผมเปิดกล่องนะ อันนี้ผมเปิดกล่องนะเดี๋ยวพี่ขับเดี๋ยวพี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะพี่บอกผมแล้วกันเมื่อกี้พี่ให้ผม 70% ใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดกล่องแล้วเป็นไงพี่บอกผมอีกทีนึง ตรงนี้โค้งอ่อนๆเหยียบได้พี่ลองเหยียบดูว่าต่างจากเมื่อกี้ไหม
เออมาไว
เบาเบาเบา
ต่างอยู่ครับ
เหยียบไม่เต็มด้วย
ไม่เต็มไม่เต็มพี่ว่าเหยียบไม่เต็มเป็นไงบ้างพี่
ต่างเยอะอยู่ครับ
เมื่อกี้ 70% ตอนนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ให้มา80 90ครับ
8 90พี่ลองเหยียบสุดหน่อยสุดเลยจมไปเลย พอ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  พี่เหยียบไม่สุดนะเนี่ย
อย่าลืมกลับรถขวามือพี่
เปิดไฟเลี้ยวขวาพี่เราต้องกลับรถ เอาแบบจมคันเร่งเลยพี่เอาแบบให้ชนไอ้นี่ไปเลยอ่ะชนพรมอ่ะ
เออ
กดไปเลยพี่สุดเลยสุดเลยสุดไปอีก สุดยาวพี่
สุดแล้วครับ
เป็นไงพี่
โอ้โห
เบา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 พอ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 
ไม่มีควันเลยอะ
ไม่มีควันนะนี่โหมดหนึ่งดีขึ้นกว่าเดิมเยอะอยู่นะ
โอเคแล้ว โอเคกว่าเดิมเยอะพี่
เยอะนะเอาโหมดสองเลยไหมโหมดสองเลยนะ ผมกดโหมดสองเลย
พี่เขาสงสัยอยู่มึงยังไม่เปิดโหมดสองอีกเหรอ
ค่อยๆค่อยๆเราค่อยๆปล่อยทีละปื๊ดทีละปื๊ดเนี่ย อันนี้เดี๋ยวโค้งอ่อนๆก่อนพี่อย่าพึ่งนะ เหยียบสุดเลยพี่สุดเลยนี่โหมดสอง เบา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 
โปรยโปรย
เบาเฉยๆไม่ต้องเบรกพี่
เบาอย่างเยอะ <laughs> มันไม่หน่วงอ่ะไม่เหมือนทีแรกครับที่มา
เป็นไงพี่อันนี้ คราวนี้ยังไม่เปิดคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะเปิดคันเร่งแล้วนะ ระวังโค้งพี่ ปล่อยคันเร่งก่อนปล่อยคันเร่งก่อนพี่โค้ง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 
เหมือนพี่เขาจะไม่เลี้ยวเลยเมื่อกี้
ไอ้พวกเมื่อกี้คือเพิ่มแรงม้าแรงบิดเพิ่มอัตราเร่งแต่ตัวคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้พี่รู้สึกว่า
ครับ
ขับง่ายขับไม่เหนื่อยพี่ลองแตะคันเร่งดูมันจะคนละ feel กันเลย เห็นไหมเห็นไหม
เก่งเริ่ม
เห็นไหม มันเบาไปใช่ไหมคันเร่ง ไม่ชินใช่ไหม
ก็แต่โอเคอยู่ครับความรู้สึกการขับขี่
ชอบประมาณนี้เลย
ครับมัน
ไวไปไหมคันเร่ง มันเบาลงได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่เลยครับไม่ไวไปหรอกผมว่า
ประมาณนี้นะ
ครับ ชอบไปรอบมันมาเร็ว
อ๋อชอบให้วาไว เดี๋ยวลองเป็นเบอร์3ดูเดี๋ยวเรากลับรถขวามือพี่
ครับ ผมขึ้นมานี่ผมตั้งใจมาทำกับพี่เลยครับ แบบดูจากรีวิวมาหลายคลิปแล้วกัน
นี่กลับรถนี่เลยพี่เดี๋ยวคราวนี้คนอื่นจะต้องดูรีวิวพี่แล้วแหละ อันนี้เบอร์3คันเร่งก็จะไวหน่อย
ครับ
บางคน
เกียร์มันจะเปลี่ยนไปเร็วหน่อยนะผมว่า
มันอยู่ที่คันเร่ง
อ๋อครับ
มันอยู่ที่คันเร่งถ้าคันเร่งยิ่งไวมันจะเหมือนเปลี่ยนไวอ่ะ
เมื่อกี้ตอนที่ไม่เปิดคันเร่งไฟฟ้าท่อมันเหมือนจะเงียบ
ใช่ผมว่าท่อมันเงียบกว่านี้ไอ้ที่ผมถามเรื่องเกียร์ผม ความหมายผมอะก็คือรู้สึกเหมือนเกียร์มันไปเกียร์สูงเร็วไปหน่อย
ครับ
เหมือนเกียร์มันไปเกียร์สูงเร็วไปหน่อยผมเลยไม่รู้ว่า ถ่ายน้ำมันเกียร์มานานนานหรือยังอะไรแบบนี้แล้วก็ถ่ายแบบธรรมดาหรือว่า flushing อะไรแบบนี้ กับอีกอย่างหนึ่งคือ น้ำมันเกียร์ร้อนอันนี้มันอารมณ์แบบเหมือนมันร้อนสะสมมาเราซัดแล้วก็หยุดซัดแล้วก็หยุดเมื่อกี้เราซัดกันมากี่รอบแล้ว
โอ้สองรอบสองรอบกว่า
2-3 รอบผมซัดไก่เจ๋งอะ 2-3 รอบแล้วแล้วก็มาพี่ซัดต่ออีก
คือ
มันก็เลยร้อนแล้วเนี่ยเราขับมาไม่ทันได้ระบายเพราะถ้าพี่จอดเฉยๆเนี่ยไม่ระบายเลยเพราะว่ามันเป็น oil แบบไม่ได้มีพัดลมมันเป็น oil แบบแถมจากโรงงานไงนึกออกไหม
ครับ
ถ้าพี่ไม่ได้วิ่งทางไกลอ่ะก็แนะนำติด oil แบบมีพัดลม เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิความร้อนน้ำหน่อยแล้วก็อุณหภูมิเกียร์แม่งดูไม่ได้ ผมเดาว่าน่าจะเกิดจาก ความร้อนสะสมมากกว่า เพราะเราซัดหลายรอบแล้วแม่งร้อนแน่นอน แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อน ก็โอเคนะฮะเมื่อกี้ให้เจ๋งไปลอง ขับดูอีกรอบนึงเพราะว่าปล่อยไว้ให้มันเย็นสักแป๊บนึงแล้วก็ไปลองขับอีกรอบนึงก็ไม่มีอาการแล้วคิดว่าน่าจะเกิดจากความร้อนสะสมที่พวกผมซัดกันหลายรอบเพราะปกติอะ จะไม่ซัดหลายรอบเกียร์ออโต้ผมจะจูนแค่ประมาณ 2-3 ทีคือต้องจบละแต่เมื่อกี้ก็ซัดไป ถ้าจำไม่ผิดผมนี่2 ที 3 ทีแล้ว เหยียบยกเหยียบยกอะแล้วก็กลับมาให้เจ้าของไปต่อเลยมันก็เลยร้อนสะสมพอปล่อยเย็นไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปอีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าขับจอดขับจอดบ่อยๆแบบที่พี่เขาบอกเขาอยู่ภูเก็ตอะเนาะก็เดี๋ยวต้องใส่แบบที่ผมบอกแนะนำอ่ะก็คือใส่ oil เกียร์แบบมีพัดลมเข้าไป ก็จะช่วยได้เยอะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ @tuner นะฮะทักไลน์มาเลย a @ ฮะแล้วก็ TUNER ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนเดี๋ยวกำลัง จะไล่คันต่อไปสวัสดีครับ